นี่ครับมาเบิ่งพี่บอยมักใส่ครับมื้อนี้
ออกมาเสาร์อาทิตย์ออกมามื้อคนขายของ
พอดีมีแขกมาเยือนอีกแล้วครับมื้อนี้ เพิ่นมาแต่สหรัฐอเมริกาครับแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ กุมภาวะปีอุดรธานีครับ
อเมริกาละสินบ่
ก็เลย ได้เมนูใส่ยายตึงต้อนรับครับอันนี้ กับปลาแห้งครับ แต่เพิ่นใจดีเพิ่นเลี้ยงเราเลยไปซื้อดากเป็ดมาอีกครับกับปลาหมึก นี่อยู่ครับ พี่ นี่ครับใส่มันแสบใส่แบบเป็นใส่ตัน นั่นนะพี่
อืม
สุดยอดเลยล่ะครับ ใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวแล้วก็รสดี
โอ้มันหาเรื่อง ฮอดตู้อยู่นี่
นี่ครับไว้ยำแม่เป้งครับมื้อนี้เมนูแปลกอีกหนึ่งเมนู ขัวซื้อบ่ได้บ่พี่มันสมอยู่บ่ขัวซื้อ
อืม บ่ของขวบ่แซ่บ
ขัวบ่แซ่บ
อืม
ยำบ่ นี่ครับยำแม่เป้ง หลายๆมันหึ่นเว้ย แล้ว ยำเข้าไปมันเห็นแม่เป้งนี่แม่ยำเข้าไปมีแต่สมุนไพรบัดนี้
ไม่เปรี้ยงหน่อยเนาะ
บ่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กระเทียมแม่นะข้างหลัง
ยุงก็กัดได้อยู่นี่ตายอยู่นี่แม่
เช้ามียุงมาแต่ไส
เอาเกลือให้บ่พี่
บ่
เทียมกิบหน่อยดิ
อืมกินนิดหน่อย
เทียบไทย มันจะกีบเล็ก ของฝรั่งเลยพี่ โอ้เครื่องยำขั้นเทพเลยมื้อนี้ครับ มีขึ้นฉ่ายนำ แต่แนวเปียกอยู่ข้างนอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราเบิ่งแขกผู้มาเยือนบ้างครับเพิ่น พากันปั้นกินก่อนแล้วอยู่นี่ เอาไปยังครับเขาเจ้า กินข้าวเป็นเวลาครับ
หัวน้อยเท่าเว้ยกระเทียมก็ได้
ใส่เครื่องที่เตรียมไว้ลงไปแล้วครับ อย่างน้าล่ะพี่บ่ต้องใส่เพราะมันสมอยู่แล้ว มันสมอยู่แม่เป่ง
อืม
พริกตะไคร้ ขึ้นฉ่ายกระเทียมครับ คนครับนี่นะครับยำแม่เป้ง สูตรพี่บอยครับผม ผมชูรสไม่ใช่บ่พี่
อืม
แต่จะรสดีพ่อครับนัวแล้ว ได้หรอบ่ มันสิสมนะมันเป่งมัน
อืม
อันนี้ดากเป็ดครับดากเป็ดด้วยนี่2 โลนี่ อ๋อโต ซิมครับที่นี่ โอเคหรอวะ แซ่บแล้วพี่บอยว่าครับแม่เป้ง แหมน้ำปลาใส่อยู่ ครับผม ไม่สมเลย สม ไม่แบ่งไม่สมมาเลย
นี่แมนพร้อมเลยมันจะเตียงเนาะ
เรียกเข้าไปว่ามันยำแตกเพราะยำแตกเนี่ยโอ้โหมันกินบักนาวครับ พูดเลยว่าแซ่บงานเราเฮ็ดได้กันแล้ว
ต้องใส่น้ำกัน ต้องใส่น้ำกัน
ก็เปรี้ยวแล้วไม่แก้มเราครับ
เอาพริกใส่น้ำมันสอนสดตัว
สุดยอด แมน ถือว่าพริกแซ่บอีหลีครับได้ไม่เป่งมาเห็นสิมันสุดยอด คักคักคักเมนูนี้ เมนูแนะนำครับเมนูนี้สุดยอดมาก
สอนออกไปเลย
ยังเดี๋ยวสอนไปน้ำ
ไปใส่
ครับ
ก็สันทีเบิ้ง
กำลังย่างครับ
แต่นั่นแต่จะมีแหละเป็นมาผู้ชายอยู่ที่ย่างแล้วก็ที่ไหนต้มน้ำเสีย ก็ไปหา
สวยงามมากเลย
โต
อเมริกาค่ะ
นี่แหละครับพี่คนสวย นายอันทัวร์มาแล้วเมื่อในตานั่น ถอนหรอบ่
ขี้เงี้ยเข้าตาไหม
เอาวะนะสู้มือสั่นได้ไหวกัน
จากอเมริกาค่ะ
อย่าถ่วงแต่กูจริง
วันนี้มาเที่ยวหาคุณนาย
ไอ้เบา เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออนทัวร์
สิกินก้อนกินก้อนพี่บอยกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มเยอะ
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ธนู
ย้ำอยู่ในการนี้ครับ
แซ่บอีหลี ยายอูออกน้ำนะ นี่ครับกำลังคุยกับคุณอูอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
อ่ะคุยกับคุณนาย
ไม่บ่อย
ก็ยังว่าพอให้ทายอี
ว้าว นี่ครับ
ไม่บ่
ใช่
มาจากนอกวะ
แล้วให้พี่เบิ้งเด้อ แล้วให้พี่เบิ้ง
เดี๋ยวผมถามเป็นภาษาอังกฤษ
โอเคโอเคเพื่อนโอเคโอเค
อันนี้
โอเคโอเค เพื่อน
Hi, say hi.
โอเคโอเค
เสียหาย
Hi, say hi to camera.
Hi.
Hi, I am come from USA.
I come from USA.
Yes, I come to visit your guy, my friend.
Happy ป่ะครับว่านี่ happy ป่ะ
I very happy to visit my friend.
I come to visit with my wife.
เย้
ซื้อยังครับ What your name?
ฮะ
Michael.
Michael.
ไมโคร โอ้วงดังตัวนี้
Michael. Michael.
ครับผม
อือฮึ
นี่ครับเมนูต้อนรับตอนนี้ แล้วเพิ่นกินอาหารอีสานบ่ได้ครับ
บอ
อันนี้คือ
น้องหลานชาย
หลานทรายมานำครับ
น้องตอม
แผนกย่างครับแผนกย่าง
น้ำต้ม happy ครับผมพี่บอยกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ครับได้ใส่
จ้า
เอาไปเก็บไว้
ได้ปลาแห้งยายตึงแล้วก็ ตูดเป็ดกับปลาหมึกสดครับพี่บอยกำลังสิเฮ็ดเมนูออกมาอยู่
อ่าฮะ โอ้แก้วเดียวพอนะนู่
แล้วตอนนี้ ครับ
ทำไม
นี่เมนูเด็ดครับนี่ ยำ
ได้กินของเรากูเนาะ
แม่เป้ง
ยำพื้นสัตว์
ได้กินแล้ว เปรี้ยวสะใจแซ่บอีหลี
เจอกันดีครับ
ยำนี่สดๆบ่ต้องขัวได้จังซี่เฮ็ดจังซี่แล้วที่นี่แซ่บอีหลีครับ
แซ่บดีนะ
จัดดีครับ
สุดยอด
แบบนี้หายหากับบ่มีเลย
บ่ได้กินแล้ว
ไม่อันครับ
บ่มี
ญี่ปุ่น
เอาเงี้ยกันไม่ได้ป่ะครับ
แง่ได้คนบ่ไปหาเบิ่งเนาะ
บ่มี
หมดสม
เอาไปปล่อยนะไม่ยัง
แม่น
มันตายเหมิด
มันเย็นวะครับอากาศหนาว
มันหนาว
หนาวมันหนาวมันหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าอยู่ร้านไหน
ผมว่าหาเจอ
ขอดิ้ง
เอินพี่
เฉียดเฉียดนี่
นายนี่เอินพี่หมดนะ
น้ำ water ครับ
นายพี่
you water ไอเอา
เผาแล้ว
ชนแก้วเพิ่นได้บ่นี่ใช่
ฮะ
มายังไง
อ๋อเพิ่นบ่กินจ้ะ
ขอชนด้วยบ่กินชนซื่อๆไหมครับ
ต้นนะต้น
Can you with your water just share
Drink my water.
share yeah share with the drink yeah share yeah
ไทยหมวกเริ่มไทยแลนด์ครับ
เออเพิ่นมา
โอ้สุดยอดครับ อายุเท่าใดแล้วครับ
59จ้ะ
59อ๋อ
เกษียณด่วน
ที่บ้านพี่
สุดยอดมากครับนี่ครับ โอ้สวยเลย
แล้วสุกแล้วใส่น้อน้ำจิ้มแบบนี้
เยี่ยมยอดครับ นี่ครับหีบสองแล้ว โอเคร้อนน้ำจิ้มที่ไหวก็บ้างออกมา
โอ้ยออกมาแล้วน้ำจิ้ม
โอ้โอ้โอเค
มาแล้วบ่ เออมาแล้วมาแล้ว หั่นมาที่นี่มามา
กี่เสิร์ฟ
อืม
เดี๋ยวนะเสิร์ฟเรานะ
เออขึ้นไปนั่งกันไหมนั่งได้หั่นไหม
ฮ้อน
จ้าจ้าโอเคจ้า
จ้าจ้า
ไป
คอยมีเคล็ดลับอหย่างผมสู้บ่ลวก
นั่งเป็นหยังเนี่ย เอาน้ำมันหันมาทาทุกมือ
ผมไม่ได้กินเนี่ยผม
กับเขามื้อนี้ครับ
มันก็เลยหนาใสเห็นไหม
ตำใส่บักนูเฉย
เอียงเกาะ
น้ำผู้ชาย
นำผู้ชาย
ๆไอ้ยะ
อีหลีบ่โอ้ยนี่กับเก่าแต่หมองเก่า
นี่ครับปลาทอด
พี่อึดอยากมาโดนเลยได้น้องขาพี่กำลังหาอยู่นี่
พี่บอยน้ำผู้ชายหาอื่นดิ
หลอดโตไปกูเป็นกระเทย
ฮัลโหล ครับผม น่ะบอกดิหันเฮาถือกล่องแน่เมื่อกี้ถามได้ก็บอก <laughs> I happy โอ้
Are you happy?
you I
Are you happy?
พวกหลายอย่ามาหนาแต่
happy
ครับผม
ถูกเด้อ
Happy. You
ครับโอ้ครับ
ตามสบาย
smile.
ความหวาน
หมู่พวกเพิ่น
ขอบคุณครับผม Thank you
โอ้ยแมงวันเห็นตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวกินบ่ลงดอก
ก็พี่นะ
ครับ
ขั้นมาตอบจังซี่
เอานะเพื่อน
ฮะ จังไหน
คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนไหม
คุยยังไง
ทักทายเพื่อนนะ
โอ้ลืมหมดแล้วเนาะมาบ้านเฮิงแล้ว
ไมเคิลไมเคิล
On tour.
On tour
See here.
on tour
Facebook in the story on tour name.
เออแนะนำ channel อยู่ของ
<coughs> On tour on tour นาย on tour
This the one kid man. This the one kid. The name on tour
on tour on.
Isan Thailand.